สวัสดีครับ ผมนราธิปภูมิถาวรนะครับฟาร์มปูนาชยดาศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงปูนาออร์แกนิกนะครับและระบบอินทรีย์นะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการเลี้ยงปูนาสร้างอาชีพ สร้างแล้วรวย สร้างแล้วมีอาชีพที่มั่นคง เราทำอย่างไรนะครับ ปูนานะครับพูดถึงปูนาปัจจุบันเนี่ยปูนาในระบบธรรมชาติของเราเนี่ยไม่มีละนะครับ เพราะว่า โดนสารเคมีนะครับผมนะครับ แล้วก็ภัยคุกคามจากธรรมชาติจากมนุษย์ทำให้วงจรของปูนาเนี่ยได้หายไปในวัฏจักรวงการธรรมชาตินะครับ เราจึงเอานำมาเลี้ยงใหม่เป็นระบบที่เราจะทำขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคนะครับ ในความของสะอาดปลอดภัยไม่มีสารเคมีนะครับ ผู้บริโภคมั่นใจกล้ารับประทานนะครับ ไม่มีปรสิตไม่มีปลิง ไม่มีพยาธิเมื่อปูนานำมาเลี้ยงได้ เราก็ต้องสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับปูนาได้นะครับ ปูนาปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรของเราเนี่ยได้มีอาชีพทำในด้านของการประมงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ทีนี้เนี่ยการเลี้ยงปูนาเนี่ยมันสร้างอาชีพให้เราได้อย่างไร 1. เราเลี้ยงเพื่ออะไรครับ 1. เลี้ยงเพื่อบริโภค 2. เลี้ยงเพื่อทำเป็นธุรกิจ 3. เลี้ยงเพื่อต่อยอดในการกระบวนการแปรรูปทีนี้เลี้ยงเพื่อบริโภคเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเรามีจัดการระบบที่ดี มีปริมาณที่มากแล้วเนี่ยเราก็ต้องจำกัดและดูแลแล้วก็ขยายผลประโยชน์ของเราเนี่ยในการเลี้ยงในบ่อของเราเนี่ยให้สามารถต่อยอดธุรกิจได้ ก็คือการแปรรูปนะครับ ดังนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการเลี้ยงเพื่อขายพันธุ์และการแปรรูปเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวเกษตรกรนะครับ ยกตัวอย่างผมฟาร์มปูนาชยดาเนี่ยผมขายปูนะครับขายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับขายกระบวนการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นน้ำพริกปูนาปลาร้าปูนาซุปต้มยำก้อนปูนานะครับแล้วก็กระบวนการการแยกเป็นปูดองนะครับปูดองสมุนไพรนะครับกระบวนการแยกชิ้นส่วนต่างๆมาเป็นขายมันปู ขายอกปู ขายก้ามปู ทุกอย่างเราสามารถทำอาชีพได้ เราไม่ต้องไปทำงานในโรงงาน ไม่ต้องทำงานที่ต่างจังหวัด เราอยู่ที่บ้าน เราทำอาชีพเกษตรนะครับผมนะครับ เราสามารถควบคุมมีพ่อแม่พี่น้อง เราก็ตั้งเป็นกลุ่มโอท็อปจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็น1ผลิตภัณฑ์1ตำบลนี่แหละครับรายได้ที่มาจากเรา ส่วนที่ 2 ตามมาก็คือการขายพันธุ์ การขายพันธุ์ปูคือเราต้องมีการเลี้ยงระบบที่สะอาดปลอดภัย เพื่อจะได้คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนำไปยังฟาร์มอื่นที่สนใจในการเลี้ยง เพื่อสามารถต่อแขนงเป็นอาชีพของเราได้นะครับผมปูนาที่นิยมเลี้ยงเนี่ยมีด้วยกัน ในประเทศไทยเราเนี่ย10 กว่าชนิด แต่เรานิยมเลี้ยงกันแค่ 2 กลุ่ม กลุ่มก็คือเป็นปูนาระบบน้ำจืด หรือเราเรียกว่าตระกูลไซยามายประกอบด้วยปูนาพันธุ์ก้ามหนีบม่วงนะครับ ซึ่งภาษาถิ่นเราสามารถแยกอีก 2 ประเภทก็คือ เป็นสายพันธุ์กำแพง และสายพันธุ์ปูนาพันธุ์พระเทพนะครับ ข้อแตกต่างของปูสายพันธุ์2อย่างนี้ก็คือ ไม่แตกต่างกันมากเลย อยู่ที่สีสันและขนาดอย่างเดียวนะครับ ปูนาพันธุ์ก้ามหนีบม่วง หรือปูนาสายพันธุ์พระเทพเนี่ยจะอยู่ที่ภาคเหนือเป็นหลักนะครับ ตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยานะครับผมส่วนปูนาพันธุ์กำแพง หรือปูนาก้ามหนีบม่วง ที่ชาวบ้านเรียกกันทางภาคเหนือตอนล่างเนี่ยจะอยู่ที่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรนะครับบริเวณนี้เองครับ ลักษณะเด่นของมันก็คือตัวโตกล้ามใหญ่ให้ปริมาณน้ำหนักเยอะ เราก็เอาจุดเด่นตรงนี้น่ะมาทำเป็นอาชีพก็คือทำเป็นปูกิโลนะครับผมเอามาชั่งกิโลขาย เอามาแปรรูป ก็จะมีปริมาณเนื้อเยอะนะครับส่วนนี้นะครับ และส่วนที่ 2 ก็คือการทำพันธุ์เนี่ย ที่สุโขทัยบ้านผมเนี่ยจะโดดเด่นก็คือเป็นปูที่เติบโตเจริญเติบโตดีที่สุด แล้วก็แข็งแรงที่สุดเพราะว่าอะไรครับสุโขทัยเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมบ่อยนะครับผมเมื่อน้ำท่วมบ่อยปุ๊บก็เอาซากพืชซากสัตว์ตะกอนต่างๆนะจากภาคเหนือน่ะลงมาอยู่ที่สุโขทัยแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ ก็ทำให้ปูนาน่ะมีความที่แตกต่างพิเศษจากที่อื่นก็คือแข็งแรงตัวใหญ่นะครับปริมาณน้ำหนักเยอะสีสันสวยงามนะครับผมนะครับ การเลี้ยงปูนาเราสามารถเลี้ยงได้หลายแบบหลายชนิด ที่เราเลี้ยงอยู่คือระบบออร์แกนิกและระบบอินทรีย์ เรามาจำแนกกันว่าระบบออร์แกนิกคืออะไร ระบบอินทรีย์คืออะไรนะครับ ระบบออร์แกนิกก็คือการจัดการระบบที่ไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น เลี้ยงในบ่อซีเมนต์เลี้ยงในกระชังหมก เลี้ยงในระบบปิดที่เรามีเอาไว้นะครับผมนะฮะใช้น้ำสะอาดในการเลี้ยงนะครับ ควบคุมเรื่องอาหารนะครับ มีการจดบันทึก มีการทำความสะอาดอย่างเป็นเวลาแล้วก็ถูกต้อง ให้อาหารที่ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารเร่งสีเร่งโตนะครับเราเรียกระบบออร์แกนิกคืออาหารคลีนนะครับ อีกตัวหนึ่งคือระบบอินทรีย์ อินทรีย์ผมจะเรียกว่าระบบผสม ก็คือการเลี้ยงโดยการใช้มีดินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เป็นระบบปิดนะครับผมเราอาจจะใช้ในทุ่งนาของเราที่ราบสูง หรือเป็นบ่อปูนของเราเนี่ยแต่เอาดินภายนอกเข้ามา มีกระเบื้องปิดเอาไว้หรือทำสถานที่ไม่ให้ปูออกไป ควบคุมแต่มีดินเข้ามา การเลี้ยงปูเนี่ยระบบ 2 ระบบเนี่ยจะแตกต่างกันที่ 20%นะครับผม ระบบที่ 1 ก็คือระบบออร์แกนิกเนี่ยจะเจริญเติบโตช้ากว่าระบบอินทรีย์ เพราะว่าอะไรครับ เราจับเขามาขังในบ่อ มาปรับสภาพมาสร้าง ปรับสภาพให้เขาใหม่ คือสร้างแหล่งที่อยู่ให้เขาใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องปรับสภาพของเขา ซึ่งการเติบโตเนี่ยมันสู้บ่อดินธรรมชาติไม่ได้ แต่บ่อนี้เราสามารถควบคุมได้ ดูแลได้นะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับจับมากระบวนการพาณิชย์ได้ง่ายนะครับผมตรวจสอบดูแลเช็คดูว่าปูเราสะอาดไหมปูเราท้องไหมขยายพันธุ์เมื่อไหร่เราดูได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นบ่ออินทรีย์ปุ๊บมีดินเข้ามาเกี่ยวข้อง เราไม่สามารถที่จะควบคุมปูได้ 100%คือ มีดินเข้ามาปูก็จะขุดรูไปอยู่อาศัยในดินนะครับ ซึ่งเราบางครั้งเราก็ไม่สามารถควบคุมเรื่องปรสิตได้พวกพยาธิได้เพราะมีดินเข้ามาเกี่ยวข้อง คราวนี้ผลผลิตนะครับการเก็บผลผลิตเนี่ยเลี้ยงบ่ออินทรีย์ออร์แกนิกเนี่ย การเลี้ยงออร์แกนิกเนี่ยจะดีกว่าเราสามารถจับผลผลิตได้เลยไม่ยุ่งยากในการจับเรามีที่อยู่ให้เขามีกระเบื้องมีผักตบชวาหรือไม่ก็มีพวกแหนพวกจอกใบไม้ต่างๆ กระเบื้องอยู่เขาก็อาศัยอยู่ใต้นั้นนะครับผมนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นระบบอินทรีย์ปุ๊บเขาขุดรูอยู่แน่นอนเลยสมมุติว่ามีออเดอร์เข้ามาลูกค้าต้องการปูจำนวน100คู่200คู่ทำอย่างไรครับเราก็ต้องไปขุดในรูในดินใช่ไหมครับซึ่งเสียเวลาในการที่เราจะต้อง ดูแลแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตดังนั้น ข้อดีข้อเสียแตกต่างมีด้วยกันทั้งสองระบบ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยเราดูแลถึงความสะอาดเป็นหลักแล้วก็ ความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเราก็เลี้ยงที่มีระบบนะครับทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้บริโภคได้นะครับจากกับผู้เลี้ยงนะครับขอโทษทีนะครับสร้างให้กับผู้เลี้ยงได้เพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่จะรับประทานอาหารคลีนที่สะอาดปลอดภัยก็ต้องกินปูที่สะอาดนะครับเทียบเท่าจากปูนาธรรมชาติที่เราไม่รู้เลยว่าปูนาธรรมชาติที่เราไปจับมาน่ะมีสารเคมีตกค้างจากเกษตรกรที่ใช้ไหมไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่พ่นในนาข้าวนะครับอย่างล่าสุดภาคเหนือที่เจอคือสารพาราควอตเป็นสารเคมีต้องห้ามที่รัฐบาลเนี่ยประกาศให้เลิกใช้แล้วก็ยังเจอในตัวปูนะครับตอนนี้ผู้บริโภคนำมาบริโภคก็ไม่รู้ว่าได้รับอันตรายมากน้อยเพียงใดนะครับดังนั้น ตัวนี้ครับสำคัญเลยอาชีพใหม่ของเราการเพาะเลี้ยงปูนาระบบอินทรีย์และออร์แกนิกเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างรายได้ให้เราได้อย่างจริงๆ คราวนี้เรามาดูกันว่า ปูนา มันขายได้เงินได้อย่างไรเป็นเงินได้อย่างไรนะครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนึ่งเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปัจจุบันปูนาระบบออร์แกนิกอินทรีย์เนี่ยจะขายอยู่ที่คู่ละ80 ถึง 100 บาทสมมุติว่าเรามีปู วันนี้ออเดอร์นะครับสั่งปูเราจำนวน500คู่เราคูณ100เข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่นะครับก็เท่ากับ 50,000 บาทนะครับผมนี่คืออยู่บ้านอย่างเดียวขายพ่อพันธุ์ปูไม่รวมกับสิ่งที่เราแปรรูปไม่ว่าจะเป็นการกระบวนการทำปูดองนะครับผมทำน้ำพริกปูนานะครับผมหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เราแปรรูปไปเนี่ยเราขายได้อีกเราคิดดูว่าต่อวันต่อเดือนจะสร้างรายได้ให้เราเป็นเงินสักเท่าไหร่นะครับนี่คืออาชีพที่อยู่ที่บ้าน เราใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็วิชาการเกษตรมาประยุกต์รวมใช้ด้วยกันนะครับซึ่งสามารถสร้างอาชีพให้เราได้อย่างมั่นคงเลยตรงนี้นะครับผม ปัจจุบันนะครับในส่วนของผมเองเนี่ย ผมมีสมาชิกทั้งหมด80 สาขาทั่วประเทศประกอบด้วยหลายจังหวัดทุกภาคนะครับผมซึ่งหน้าที่ของเราก็คือคอยดูแลให้คำแนะนำสมาชิกทั่วประเทศเลยตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงกระบวนการตลาดนะครับมีการรับซื้อปูจากสมาชิกที่เรานำไปให้เขาเลี้ยงเนี่ยเขามีผลผลิตเนี่ยเรารับซื้อคืนขึ้นมาเพราะว่าเรามีกระบวนการแปรรูปนะครับถ้าสมาชิกไม่สะดวกเราก็ไปสอนการแปรรูปให้สมาชิกก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันสามารถมีอาชีพได้ทุกครัวเรือนทั่วถิ่นทุกแผ่นดินไทยนะครับ อย่างล่าสุดนะครับเราก็ไปเปิดทางภาคอีสานนะครับทางภาคอีสานเนี่ยประชากรส่วนใหญ่เนี่ยจะรับประทานปูนา เช่น ปูดองในการทำบริโภคเป็นอาหารส้มตำนะครับส้มตำเป็นจี่ปูเป็นอ่อมปูหรืออาหารพื้นบ้านของภาคอีสานเนี่ย จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบของปูนาเนี่ยมีจำนวนมากมายเลย เราสามารถแยกขายเป็นชิ้นส่วนได้ต่างๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นต่างประเทศ เราก็ส่งออกไปในกระบวนการของการแปรรูปไปนะครับ ซึ่งกระบวนการแปรรูปทุกขั้นตอนเราต้องมีมาตรฐานครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องมีมาตรฐาน เช่น มีใบอนุญาตคือมีอย.เครื่องหมายการค้ารับรองถึงคุณภาพ ก็ทำให้เราเนี่ยต่อยอดในการขายผลิตภัณฑ์ไปต่างๆ ไปยังคนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้ในรัฐต่างๆ ของต่างประเทศนะครับ นี่คือสามารถสร้างรายได้ให้เราอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับเกษตรกรใหม่ที่สนใจการเลี้ยงปูนาควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อน เมื่อศึกษาหาข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทดลองปฏิบัติเลี้ยงนะครับ จากลงทุนจากนับ 1 2 3 เป็นขั้นบันไดไปนะครับ วิธีการเลี้ยงเนี่ยเรามีการสอนมีการจำแนกอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งที่บ้านเราเนี่ยจะเป็นศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงปูนา เปิดโอเพนให้สมาชิกเนี่ยเข้ามาศึกษาได้อย่างเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้นะครับองค์ประกอบต่างๆ การทำบ่อ การอนุบาลลูกปู การแยกประเภทสายพันธุ์ปูทำอย่างไร การแปรรูปอย่างไร เราเป็นกลุ่มโอท็อปเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เปิดกว้าง และอีกทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้สมาชิกเกษตรเนี่ยได้เข้ามาศึกษาหาความรู้กันที่ฟาร์มปูนาชยดาสุโขทัยนะครับ ซึ่ง ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเรายินดีเปิดเผยให้กับสมาชิกที่สนใจการเลี้ยงทำเป็นอาชีพนะครับผมนะครับ ปัจจุบันปูนาที่เราเห็นตามท้องทุ่งนาเนี่ย ค่อนข้างจะไม่มีแล้วนะครับผมนะครับแทบหายไปหมดในวงจรเลย มีบางจังหวัดเท่านั้นนะครับ มีบางจังหวัดที่หลงเหลืออยู่ เพราะว่าภัยแล้งธรรมชาติมนุษย์นะครับ สารเคมี อันนี้นะครับอีกอย่างนึงคือเรานำกลับเขาขึ้นมานะครับ สร้างสภาพแวดล้อม ให้กับคืนสู่ธรรมชาตินะครับวัฏจักรของสิ่งแวดล้อมต่างๆ จะกลับคืนมาหมดทุกอย่าง นะครับ นี่คืออาชีพที่ผมอยากนำเสนอให้สมาชิกเนี่ยได้เป็นแนวทางในการนำไปประกอบอาชีพกัน นะครับ หลายๆอาชีพสามารถทำได้ เราไม่จำจงจะเป็นปูนาเป็นการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เป็นเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาไหลนะครับ การปลูกพืชเศรษฐกิจ หรือการเลี้ยงปูนา อย่างอาชีพที่ผมเนี่ยแนะนำสมาชิกอยู่ที่เรานำมาประยุกต์ใช้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆนะมาประยุกต์ใช้ในการทำอาชีพของเรานะครับ เราเปิดกว้างนะครับ ทุกอาชีพสามารถเรียนรู้และสร้างได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ